สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคย เจอกันอีกเช่นเก่า กับพ่อใหญ่กานต์ Channal มื้อนี้มีคลิปมาแจ้งเตือนพี่น้อง วันที่ 5 กับวันที่ 6 ที่ผ่านมา ก็คือเมื่อวานกับมื้อนี้เนาะครับเนาะ เตรียมร้อนตับแตก กรมอุตุเตือน 5 ถึง 6 มีนานี้ ค่าดัชนีความร้อนสูงสุด 51 องศา ดู โอ้ แบบเผาแบบไหม้เลยเด้ เป็นอันตรายต่อสุขภาพพร้อมเด้อ พยายามอย่าออกแดดเด้อพี่น้อง บ่แม่นวันที่ 5 ที่ 6 มื้อนี้วันที่ 6 เนาะ บ่แม่นวันที่ 5 ที่ 6 นี่มันมื้ออื่นมื้อฮื้อมันสิบ่ฮ้อน บ่แม่นเด้ มันก็ยังฮ้อนต่อไปเด้พี่น้อง อันนี้เพิ่นเตือนออกมาเตือน 2 มื้อ แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อก็ยังฮ้อนคือเก่าเด้ กรมอุตุเตือน 5 ถึง 6 มีนา ค่าดัชนีความร้อนสูงสุด 51 องศา นี่ เมื่อวานนี่วันที่ 5 มีนา 2567 ร้อนสูงสุดอยู่ที่จังหวัดตราดพี่น้อง 50.6 องศาเซลเซียส กทม 48.1 องศาเซลเซียส กระบี่ 42.5 องศาเซลเซียส จังหวัดตาก 39.9 องศาเซลเซียส นครราชสีมา 38.7 องศาเซลเซียส เห็นบ่ อันนี้ข้อมูลของวันที่ 5 ต่อไปวันที่ 6 พี่น้อง วันที่ 6 ก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 6 มีนา 2567 เนี่ย ร้อนสูงสุดอยู่ที่จังหวัดชลบุรี 51.4 องศาเซลเซียสพุ้นน่ะ โอ้ ฮ้อนโพดฮ้อนโพเนาะครับเนาะ ฮ้อนตับแตก มันบ่แม่นตับแต่จะแตกอย่างเดียวดอก คนจะไหม้จะละลายเบิดแล้วเนาะ มันจะบ่เหลือหยังแล้วบัดนี้ กทม. กรุงเทพมหานครนี่ 48.1 องศาเซลเซียส อ๋อ กทม. ก็ฮ้อนเด้อพี่น้อง ภูเก็ต 48.3 องศาเซลเซียส จังหวัดตาก 39.6 องศาเซลเซียส บุรีรัมย์ 40.4 องศาเซลเซียสพุ้นน่ะ โอ้ มันบ่น้อยเด้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ให้เบิ่งบ้านพ่อใหญ่กานต์ บ้านพ่อใหญ่กานต์เห็นบ่นี่ 39 องศาเซลเซียส บ้านนี่ ตอนนี้เวลาจักโมง เบิ่งติละเนี่ย อากาศแจ่มใสว่าซั่น นี่ 39 องศาเนี่ยนะ มันบ่แม่นธรรมดาเด้ 39 องศาพี่น้อง 34 35 นี่ก็ว่าฮ้อนละ อันนี้ 39 องศา พ่อใหญ่กานต์ไปล่ามงัวจนได้เอางัวเข้าคอก เอาเฟียงให้กินเอาบ่เด้ รู้ตนงัว หญ้าก็บ่เกิด ฝนก็บ่ตกเนาะ โอ้ย น้ำนาห้วย น้ำหนองสานี่แห้งเบิด เรียบร้อย ฮ้อนโพดฮ้อนโพ เข้าฮ่มเด้อพี่น้องเด้อ พกยาหอมยาดมไปนำ คนที่เฮ็ดผักเฮ็ดสวนนั่น เงินคำกำแก้วก็ฮู้ว่าอยากได้อยู่ แต่ว่าเข้าฮ่มแน่เด้อ เข้าฮ่มแน่ เพราะว่ามันสิบ่คุ้มค่ายาเฮาเด้ <laughs> มันจะบ่คุ้มค่ายาเฮานี่แหล้วเนาะครับเนาะ เฮ็ดผักเฮ็ดสวน ไปตัดอ้อยตัดหยัง หรือว่าไปถอนมงถอนมันน่ะ เฮ็ดนาปงนาปังเนี่ย เข้าฮ่มแน่เด้อ อันตรายคักแหละเกษตรกรชาวนาไทเฮาเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นข่าวล่ามาแลงพี่น้อง 2 มื้อที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ กับมื้อนี้ แต่ว่าเบิ่ง 5 มื้อภายหน้า เบิ่งเด้อ พ่อใหญ่กานต์จะให้เบิ่งแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์น่ะ เบิ่งนี่พี่น้อง พยากรณ์ 5 วันข้างหน้านี่ เห็นบ่ 5 วันข้างหน้านี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ยัง 40 องศาเด้ เห็นบ่ อีกมื้อหนึ่งก็ยัง 41 องศาพุ้นน่ะ อันนี้แค่คาดการณ์เด้อ คาดการณ์ไว้นั่นน่ะ 40 41 องศา แฮ่งฮ้อนกว่ามื้อนี้อีกเด้อ วันที่ 6 อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันซะก่อน
คืบหน้าข่าว 4 มีนาคม โยมีข่าวมาแจ้งนะครับ ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมานะครับ ว่าวันที่ 5 ถึง 6 มีนาคมนี้ครับ ค่าดัชนีความร้อนนะครับ จะไปแตะสูงสุดอยู่ที่ 51 องศาเซลเซียส ถือว่าร้อนอยู่ในระดับอันตรายเลยนะครับ โดยในวันที่ 5 มีนาคมเนี่ยนะฮะ ค่าดัชนีความร้อนอยู่ในระดับเฝ้าระวังและอันตรายนะครับ ในพื้นที่จังหวัดตราดนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 50.6 องศาเซลเซียส กรุงเทพ 48.1 องศานะครับ แล้วก็กระบี่ครับ 42.5 องศาเซลเซียสนะฮะ ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ก็คือจังหวัดตากครับ 39.9 องศาเซลเซียส แล้วก็นครราชสีมา 38.7 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนวันที่ 6 มีนาคมเนี่ยนะฮะ พื้นที่ที่คาดว่าจะร้อนจัดระดับอันตรายนะครับ ก็คือชลบุรีครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 51.4 องศาเซลเซียส กรุงเทพ 48.1 องศานะครับ แล้วก็ภูเก็ตนะครับ 48.3 องศาเซลเซียส แล้วก็ยังมีพื้นที่เฝ้าระวังครับ ก็คือจังหวัดตาก 39.6 องศาเซลเซียส แล้วก็บุรีรัมย์นะครับ 39.4 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งอากาศร้อนแบบนี้นะครับ ก็จะมีผลต่อสุขภาพนะครับ เมื่อเราสัมผัสความร้อน แล้วก็ทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานาน อาจจะทำให้เป็นตะคริวจากความร้อน แล้วก็เกิดโรคเพลียแดดจากความร้อน และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคลมร้อน แล้วก็ฮีทสโตรกได้นะครับ หากสัมผัสความร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อแนะนำนะครับ ก็ให้หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดดเป็นเวลานานๆนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับ ช่วงนี้ทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ เนื่องจากว่าอากาศร้อนจัดและบางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนด้วยครับ